หอมมาก หอมมาก คือหอมมากๆจริงๆค่ะ เขาจะเป็นกลิ่นหอมที่แบบ สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆของแรบบิททุกคนเลยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เตรียมตัวเสียตังค์ได้เลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้พี่ต่ายจะมาทำการ ป้ายยาทุกคนอีกแล้วค่ะ แต่บอกเลยว่าคลิปนี้ดูคลิปนี้แล้วอ่ะ เจ็บตัวไม่เยอะ เจ็บตัวแค่หลักสิบนะคะ รับรองว่าเสียตังค์แน่นอนนะคะ สืบเนื่องมาจากว่าอ่าคลิปนี้เนี่ยพี่ต่ายจะมาพูดถึงโลชั่นน้ำหอม น่าจะเป็นกระแส มาแรงในช่วงนี้ประมาณหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาน่าจะเพิ่งวางขายนะคะ แล้วก็เผอิญเมื่อวานไปดู YouTube ช่องหนึ่งชื่อว่านูจิดาภานะคะ คือเราเห็นคุณนูเนี่ยเขาพูดถึงโลชั่นน้ำหอมแบบขายในเซเว่นแบบเนี้ย คือเขาก็บอกว่ามันหอมมาก มันหอมจริง หอมจัง หอมคือแบบพูดซะจนแบบ ขนาดนั้นเลยเหรอ อยากจะลองบ้างนะคะ ก็เลยเมื่อเช้า เมื่อเช้าไปซื้อมาลองนะคะ เขาเป็นโลชั่นน้ำหอมราคาหลักสิบ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะทุกคน เป็นแบรนด์ของ มุนอาเฮ้าส์ นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าอย่างของ มุนอาเฮ้าส์ เนี่ย พี่ต่ายเคยใช้ตัวที่เป็น เอ่อเซรั่ม อ่า ตัวที่เป็นไฮยาลูรอนนะคะ ตัวนั้นแบบใช้ดีเลย ราคาไม่แพงด้วยนะคะ แล้วเราเพิ่งเห็นตัวนี้ออกมาแล้วแบบ ซึ่งซองนี้นะคะ เขาเคลมมาเลยบอกว่าเป็นโลชั่นน้ำหอมที่เป็นเหมือน two in one ก็คือหนึ่งเลยเนี่ย จะเป็นเหมือนโลชั่นน้ำหอมที่ให้ความแบบหอมติดทนนาน ติดผิวหอมยาวนานนะคะ สองก็คือจะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวของเราอีกด้วยนะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของการบำรุงผิวเนี่ย เขาจะมีตัวที่เป็นกูต้านะคะ แล้วก็คอลลาเจน อย่างกูต้าไทโอเนี่ยก็จะเหมือนปรับผิวของเราให้มีความแบบมีความกระจ่างใสขึ้นนะคะ คอลลาเจนเนี่ยก็จะช่วยทำให้ผิวนุ่ม ผิวเด้ง ผิวดูแบบดูเต่งตึงนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวมาลองพร้อมๆกันว่าจะหอมติดผิวแล้วก็กลิ่นหอมติดทนหรือเปล่านะคะ ซึ่งแพ็กเกจเขามาแบบนี้ทุกคน คือแพ็กเกจเขาจะมีความแบบน่ารัก สีสันแบบสดใสมากๆเลยนะคะ จริงๆอ่ะพี่ต่ายซื้อมาเมื่อเช้าแล้วก็แอบลองทาไปแล้วด้วยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่อยากจะรู้ว่ากลิ่นหอมติดทนนานขนาดไหนนะคะ ซึ่งซองนี้เขาเคลมมาเลยบอกว่าผิวหอมติดทนนานนะคะ เสน่ห์ความหอมหวาน และก็ซ่อนความเซ็กซี่เล็กๆ อันนี้คือคำเคลมของเขานะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า หอมจริงหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวมาดูเนื้อโลชั่นกันก่อนนะจ๊ะว่าเนื้อโลชั่นเขาจะเป็นแบบไหนเนาะ นี่เขาจะเป็นสีขาว อุ๊ย สีขาวแบบเข้มข้นแบบนี้นะคะ ก็คือไม่ได้เข้มข้นมากนะ เห็นไหมเห็นไหมอุ้ยไหล เดี๋ยวจะแนะนำเทคนิคการทาโลชั่นน้ำหอมให้ติดทนผิวได้แบบยาวนานมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือไปแอบเอาเคล็ดลับมาจากช่องของคุณนู <laughs> ก็คือให้บีบใส่ฝ่ามือแบบนี้นะคะ แล้วก็ warm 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 ก่อนนะ warm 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 คือคือเวลาที่เรา warm ไปเนี่ย มือเรามันจะมีความอุ่นมากขึ้นค่ะทุกคน พอมันจะมีความอุ่นๆประมาณนึงแล้วนะคะ แล้วก็เอาโลชั่นเนี่ยทาไปที่ผิวกายได้เลยนะคะ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเขาจะเป็นโลชั่นน้ำหอมนะคะทุกคน ซึ่งต้องบอกเลยว่า สัมผัสแรกที่แบบได้กลิ่นน่ะ หอมมาก หอมมาก คือหอมมากๆจริงๆค่ะ เขาจะเป็นกลิ่นหอมที่แบบกลิ่นหอมดอกไม้ ละมุนละมุนนะคะแล้วเชื่อว่ากลิ่นแบบนี้น่าจะเป็นกลิ่นที่สาวๆหลายๆคนชอบนะคะ กลิ่นหอมแบบ หอมมากจริงๆ คือแบบเนี่ยทาลงผิวไปนิดเดียวค่ะ คือกลิ่นมันฟุ้งเตะจมูกเลย คือแบบคือหอมแถวะ แบบหอมอีหลีเด้อ นี่บ่ได้เว้าเล่นเด้อนี่เด้อ กลิ่นดี กลิ่นแบบกลิ่นดีมากนะคะ บอกเลยว่าถ้าใครดูคลิปนี้ของพี่ต่ายนะ ท้าให้ไปลอง คือแบบหอมติดผิวจริงๆนะคะ ส่วนเรื่องของกลิ่นแบบอ๋อหอมติดทนยาวนานหรือเปล่านะคะ หลังจากที่พี่ต่ายลองไปเมื่อเช้าใช่ไหมคะ ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นเริ่มเจือจางไปแบบเยอะมากๆแล้วนะคะ แต่ถ้าสมมติว่า สูดดมใกล้ๆเนี่ยจะยังยังได้กลิ่นอ่อนๆอยู่นิดนึงนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าอะเดินผ่านกันแบบธรรมดาแบบนี้คือกลิ่นก็แทบจะไม่ได้กลิ่นแล้วนะคะ ก็ไม่ถึงขั้นแบบกลิ่นหอมยาวนานติดทนทั้งวันไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ทุกคนแต่โดยรวมคือแบบ กลิ่นดีมาก ซองนี้ของ มุนอาเฮ้าส์ นะคะ ราคา สามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากเสียตังค์เนี่ยพุ่งไปที่ 7-11 ได้เลยนะคะ มีขายอยู่ที่ 7-11 นะคะอ่ะคลิปนี้ก็ไปแล้วหวังว่าจะถูกใจสาวกครีมซองในเซเว่นอีกแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มีอะไรที่แบบเฮ้ยออกมาใหม่ๆ แล้วแบบน่าใช้แล้วพี่ต่ายจะรีบหยิบมา แล้วก็เมาท์มอยให้ฟังกันแบบโดยด่วนที่สุดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ